วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นการปฏิวัติวงการพุทธศาสนาในบ้านเราเลยนะคะ
ครับผม
คือเรื่องนิพพานที่นี่เดี๋ยวนี้ของท่านพุทธทาสอะค่ะ มันเปลี่ยนความเข้าใจของเราไปเลย จากที่เคยมองว่านิพพานเป็นเรื่องไกลตัวมาก
ใช่เลยครับ คือเพื่อให้เห็นภาพว่ามันเป็นการปฏิวัติยังไงเนี่ย เราอาจจะต้องย้อนไปดูความเชื่อของคนไทยก่อนยุคท่านพุทธทาสสักนิดหนึ่ง
ๆ ค่ะ
ตอนนั้นคำว่านิพพานนี่โหฟังดูยิ่งใหญ่แล้วก็ไกลตัวมากนะครับ
เหมือนเป็นเรื่องของชาติหน้าไปเลย
ถูกต้องครับ คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเป็นสภาวะหลังความตายเท่านั้น เป็นเป้าหมายที่แบบเหมือนสงวนไว้ให้พระอริยเจ้าไม่กี่รูป มันเลยเกิดช่องว่างขึ้นมา
ช่องว่างระหว่างศาสนากับชีวิตคนธรรมดาธรรมดา
ใช่ครับ ศาสนากลายเป็นเรื่องของการเข้าวัดทำบุญประกอบพิธีกรรมเพื่อสะสมแต้มไว้ใช้ในชาติหน้าเป็นหลัก
เหมือนเอาเป้าหมายสูงสุดไปวางไว้บนหิ้งที่สูงเกินไป วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันว่า ท่านพุทธทาสดึงนิพพานลงมาจากหิ้งมาอย่างไง ท่านรื้อสร้างความหมายของมันใหม่จนกลายเป็นเหมือน
เทคโนโลยีทางจิตวิญญาณ
ใช่ค่ะ เทคโนโลยีทางจิตวิญญาณ ที่ใครๆก็เอามาใช้แก้ทุกข์ที่เจออยู่ตรงหน้าได้ทันที เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่จุดสำคัญที่สุดเลยดีกว่า คือความเข้าใจผิดที่คนมีต่อนิพพาน สมัยก่อนนี้ได้ยินคำนี้แล้วกลัวกันเลยนะคะ
กลัวครับ คิดว่าเป็นเรื่องของความตาย ความสูญสิ้น
ค่ะ
นั่นแหละครับ คือกำแพงด่านแรกที่ท่านพุทธทาสต้องการจะทลาย ท่านเลยกลับไปที่รากศัพท์เดิมจริง ๆ ในภาษาบาลี
ในภาษาบาลีเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งท่านพบว่าในความหมายที่ชาวบ้านยุคพุทธกาลเขาใช้กันเนี่ยคำว่านิพพานมันไม่ได้น่ากลัวเลย
แล้วมันแปลว่าอะไรเหรอคะ
มันเป็นคำธรรมดาธรรมดาที่แปลว่าความเย็น หรือการดับลงของไฟ แค่นั้นเองครับ
ความเย็น แค่นี้เลยเหรอคะ เรียบง่ายมาก แต่พอเอามาใช้แล้วภาพมันเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปเลยครับ ท่านก็มีวิธีอธิบายให้เห็นภาพง่าย ๆด้วย
ยังไงคะ
ท่านใช้ตัวอย่างที่แบบบ้านๆมากเลยครับ อย่างเช่นถ่านไฟร้อนๆที่มันลุกแดงๆอยู่
ค่ะ นึกภาพออก
พอเราปล่อยให้มันมอดดับลง กลายเป็นฐานดำๆเย็นๆ
อ๋อ
สภาพนั้นแหละครับ เขาเรียกว่าถ่านไฟนิพพาน
โอ้โห
หรืออีกตัวอย่างคือข้าวต้มร้อนๆที่เดือดปุดๆอยู่ในหม้อ พอเราตักใส่ชามทิ้งไว้จนมันอุ่นลงพอจะกินได้
ค่ะ
สภาพนั้นก็เรียกว่าข้าวต้มนิพพานเหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันเป็นแค่สภาวะที่ความร้อนมันหายไปแล้วนั่นเอง
ใช่ครับ ดังนั้นในทางธรรมก็เหมือนกันเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตใจของเราที่เคยร้อนรุ่มเหมือนไฟ
ด้วยกิเลสต่างๆ
ครับ ราคะ โทสะโมหะ พอไฟพวกนี้มันสงบเย็นลง ไม่ว่าจะแค่ชั่วครู่หรือว่าถาวร สภาวะนั้นท่านพุทธทาสก็เรียกว่า นิพพาน
นี่คือการปฏิวัติจริง ๆ เลยนะคะ คือดึงนิพพานจากเรื่องโลกหน้า ให้กลายเป็นสภาวะทางจิตวิทยา
ที่เกิดขึ้นได้ในปัจจุบัน
ใช่เลยค่ะ แสดงว่าความเย็นที่ว่านี้ไม่ได้มีแค่ระดับเดียวที่เป็นเป้าหมายสูงสุดตอนท้ายของชีวิต
ไม่ใช่เลยครับ และนี่คือจุดที่ทำให้คำสอนของท่านมันจับต้องได้จริง ท่านบอกว่านิพพานมีหลายระดับ
มีหลายระดับด้วย
ครับ เหมือนสินค้าที่มีทั้งขนาดทดลองให้ชิม แล้วก็ขนาดจริงไว้ใช้ ท่านจำแนกออกมาเป็น 3 ระดับหลักๆ ครับ
ค่ะ
ระดับแรกสุดเลย ท่านเรียกว่า ตะทังคนิพพาน
ตะทังคนิพพาน
ครับ แต่ที่เด็ดคือท่านมีชื่อเล่นให้ด้วย
ชื่อเล่นว่าอะไรคะ
นิพพานชิมลองครับ
โห นิพพานชิมลอง ฟังดูเข้าถึงง่ายมากเลยค่ะ มันคืออะไรคะเนี่ย
มันคือสภาวะที่จิตใจเราเย็นลง สงบลง ชั่วคราวครับ ซึ่งท่านยืนยันเลยนะว่า มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในชีวิตของทุกคนอยู่แล้ว
ทุกคนเลยเหรอคะ
ทุกคนครับ เช่น ตอนที่เราจดจ่อกับงานที่ชอบจนลืมเวลาลืมหิว หรือตอนที่เราไปเที่ยวและเห็นวิวสวยๆ แล้วจิตมันนิ่งๆ ว่างๆ สบายใจอยู่แป๊บหนึ่ง
ค่ะ
วินาทีเหล่านั้นแหละครับ คือนิพพานชิมลอง
เดี๋ยวสิคะ การที่ท่านบอกว่าทุกคนเคยสัมผัสมาแล้วนี่มันน่าทึ่งมาก แต่ก็แอบสงสัยเหมือนกันนะคะว่าความรู้สึกเพลินๆตอนทำงานหรือตอนเห็นวิวสวยๆเนี่ย มันจะใช่สิ่งเดียวกับสภาวะนิพพานจริง ๆ ได้ยังไงคะ มันไม่ดูเป็นการตีความที่ง่ายไปหน่อยเหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ท่านพุทธทาสอธิบายไว้อย่างนี้ครับว่า รสชาติของนิพพานชั่วคราว กับนิพพานถาวรนั้น เป็นรสชาติเดียวกัน
รสชาติเดียวกัน
ครับ คือรสของความสงบเย็น ปลอดโปร่ง ว่างจากทุกข์ แต่ที่ต่างกันคือ ปริมาณ และความคงทน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วระดับที่สูงขึ้นมาล่ะคะ
ระดับที่สองคือ วิคัมพนนิพพาน อันนี้คือความเย็นที่เกิดจากการฝึกฝนทางจิตโดยตรง คือใช้กำลังของสมาธิไปข่มกิเลสไว้
ข่มไว้
ครับ ท่านเปรียบเหมือน การเอาหินทับหญ้า
อือหือ
คือหญ้าซึ่งก็คือกิเลส มันก็เรียบลงไปตราบใดที่หินหรือสมาธิยังทับอยู่ แต่พอเอาหินออก รากมันยังอยู่ เดี๋ยวหญ้าก็งอกใหม่ได้
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วระดับสูงสุดล่ะคะ
ระดับสูงสุดคือสมุจเฉทนิพพาน อันนี้คือความเย็นถาวรแล้วครับ ไม่ใช่แค่เอาหินทับหญ้า แต่เป็นการขุดรากถอนโคนหญ้าทิ้งไปเลย
เป็นการดับกิเลสอย่างสิ้นเชิง
ใช่ครับ ไม่กลับมาร้อนอีก เป็นนิพพานของพระอรหันต์ที่สมบูรณ์แบบ
อือหือ ฟังดูแล้วก็เหมือนเวลาเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเขาให้ชิมสินค้าตัวอย่างเลยนะคะ รสชาติมันก็คือรสเดียวกับของในกระป๋องนั่นแหละ แค่เราได้ชิมนิดเดียว
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ท่านต้องการจะบอกว่าเป้าหมายสูงสุดนั้นไม่ใช่สิ่งที่แปลกแยกจากประสบการณ์ของเราเลย เราทุกคนเคยชิมรสชาติของมันมาแล้ว
โอเคค่ะ พอจะเข้าใจภาพรวมแล้วว่านิพพานคืออะไร มีกี่ระดับ คราวนี้มาถึงคำถามสำคัญเลย แล้วเราจะชิมรสชาติที่ว่านี้ได้บ่อยขึ้นได้ยังไง นี่คือที่มาของคำที่ดังมาก แล้วก็ถูกเข้าใจผิดเยอะมาก จิตว่างใช่ไหมคะ
ใช่แหละครับ คนส่วนใหญ่ได้ยินคำว่าจิตว่าง แล้วจะนึกไปถึงจิตที่มันว่างเปล่า เบลอๆ ไม่รับรู้อะไร
เหมือนก้อนหิน
ครับ ซึ่งท่านพุทธทาสย้ำเสมอว่า นั่นเป็นความเข้าใจที่ผิดโดยสิ้นเชิง ว่างในที่นี้ไม่ได้แปลว่าไม่รู้อะไรเลย แต่หมายถึงจิตที่ว่างจากความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นว่า ตัวกู หรือของกู
ว่างจากตัวกูของกู ขยายความหน่อยได้ไหมคะ ว่ามันทำงานยังไงในใจเรา
ท่านอธิบายกลไกนี้ผ่านหลักธรรมที่ลึกซึ้งอย่างปฏิจจสมุปบาท หรือวงจรการเกิดทุกข์ แต่ท่านย่อยให้เข้าใจง่าย ๆ ครับ
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ย เวลาเรามีอะไรมากระทบตาหูจมูกลิ้นกาย หรือใจเราที่เรียกว่าผัสสะ
ค่ะ
มันก็จะเกิดความรู้สึกขึ้นมาทันที คือชอบไม่ชอบหรือเฉยๆ ที่เรียกว่าเวทนา
ค่ะ อันนี้เกิดขึ้นตลอดเวลาเลย
ปัญหาคือจิตของคนส่วนใหญ่มันจะไม่หยุดแค่นั้นครับ พอมันรู้สึกชอบ มันก็จะไหลต่อไปเป็นความอยากได้ อยากมี อยากเป็น คือตัณหา
อืม
แล้วก็พัฒนาไปสู่ความยึดมั่นถือมั่นอย่างเหนียวแน่นว่า นี่แหละตัวฉัน นี่แหละของฉัน ที่เรียกว่าอุปาทาน พอมีตัวกูของกูโผล่ขึ้นมากลางใจเมื่อไหร่ ความทุกข์ก็ตามมาเป็นพรวนเลยครับ
แล้วจิตว่างจะเข้ามาตัดวงจรนี้ตรงไหนคะ
ตรงรอยต่อสำคัญเลยครับ คือระหว่างผัสสะกับเวทนา
อ๋อ
การปฏิบัติก็คือการใช้สติเข้าไปดูให้ทันตรงนั้น พอตามองเห็นรูปปุ๊บ ก็ให้รู้ว่าแค่เห็น
ยังไม่ต้องรีบตัดสิน
ใช่ครับ อย่าเพิ่งรีบตัดสินว่าฉันชอบหรือฉันไม่ชอบ ให้มันหยุดอยู่แค่ สักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าเห็นพอเราไม่ปล่อยให้จิตมันปรุงแต่งไหลต่อไปเป็นความอยากและความยึดมั่น
วงจรมันก็ขาด
วงจรมันก็ขาดสะบั้นลงตรงนั้นแหละครับ ในชั่วขณะที่วงจรมันขาดไปนี่แหละครับ จิตมันจะว่างจากตัวกูของกู และนั่นคือสภาวะของนิพพานชิมลองที่ปรากฏขึ้นมา
ฟังดูเหมือนต้องมีสติที่ไวมากๆเลยนะคะ การดึงเอาแนวคิดแบบนี้มาอธิบาย เหมือนจะได้รับอิทธิพลมาจากนิกายอื่นด้วย
ใช่ครับ ท่านพุทธทาสเป็นพระเถรวาทไทยยุคแรก ๆ เลยที่เปิดใจกว้างมาก ท่านนำเอาแก่นของพุทธศาสนานิกายเซนมาประยุกต์ใช้อธิบายเรื่องนี้
อ๋อ นิกายเซน
ครับ ท่านชี้ให้เห็นว่ากิจกรรมในวิถีเซนไม่ว่าจะเป็นพิธีชงชา การจัดดอกไม้ หรือการยิงธนู จริง ๆ แล้วมันคือการฝึกจิตว่างทั้งหมด
ค่ะ
เพราะหัวใจของมันคือการทำสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ โดยไม่มีตัวกูที่กังวลว่าจะชงชาได้สวยไหม จะยิงธนูเข้าเป้าหรือเปล่า เมื่อไหร่ที่ผู้กระทำกับสิ่งที่ถูกกระทำมันหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน นั่นแหละครับคือภาวะไร้จิต หรือ no mind ที่ให้ผลลัพธ์ดีที่สุด
โอ้โห นี่มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ จากเดิมที่คิดว่าการปฏิบัติธรรมคือการไปนั่งสมาธิในวัดเท่านั้น กลายเป็นว่าทุกกิจกรรมในชีวิตเป็นการปฏิบัติธรรมได้หมดเลย
ถูกต้องครับ
ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึงอีกแนวคิดที่ทรงพลังมากๆของท่าน คือการทลายเส้นแบ่งระหว่างทางโลกกับทางธรรม
ใช่เลยครับ ท่านเสนอสมการที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากว่า ธรรมะเท่ากับหน้าที่
ธรรมะเท่ากับหน้าที่
ครับ ท่านอธิบายว่า สิ่งมีชีวิตทุกชนิดในโลกนี้ล้วนมีหน้าที่ของมันเอง ต้นไม้มีหน้าที่สังเคราะห์แสง นกมีหน้าที่สร้างรัง มนุษย์เราก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ
หมายความว่า ชาวนาที่กำลังตั้งใจไถนา หรือคุณหมอที่กำลังตรวจคนไข้อย่างเต็มความสามารถ
ใช่ครับ
ก็เท่ากับกำลังปฏิบัติธรรม ไม่ต่างจากพระที่เดินจงกรมในวัดเลย
ใช่เลยครับ และเมื่อมาถึงคำว่าการทำงานด้วยจิตว่าง ก็ไม่ได้หมายถึงการทำงานแบบเบลอๆหรือทำแบบขอไปทีอย่างที่หลายคนเข้าใจผิดนะครับ
ค่ะ
แต่มันหมายถึงการทำงานที่ 1 คือ ว่างจากกิเลส คือทำด้วยความรับผิดชอบ ไม่ใช่ทำเพราะความโลภหรือความโกรธ
อืม
2. ว่างจากความยึดมั่นในผล คือทำเหตุให้ดีที่สุด แต่ไม่ไปแบกความคาดหวัง หรือความกลัวไว้ให้มันบีบคั้นหัวใจ
ทำเต็มที่แต่ปล่อยวางในผลลัพธ์
ถูกต้องครับ และ 3. พอจิตมันไม่วอกแวกไปกับเรื่องตัวกูของกู พลังงานทั้งหมดจะถูกทุ่มเทไปที่ตัวงานอย่างเต็มร้อย จนเกิดสภาวะที่ฝรั่งเรียกว่า flow state
อ๋อ flow state
ซึ่งเป็นภาวะที่ทำงานได้ดีที่สุด มีประสิทธิภาพและมีความสุขที่สุดครับ
แน่นอนว่าแนวคิดที่มันดูถอนรากถอนโคนความเชื่อดั้งเดิมขนาดนี้ ตอนนั้นต้องเจอแรงต้านหนักมากแน่ ๆ เลยค่ะ
หนักมากครับ
นึกภาพออกเลยว่าต้องมีคนบอกว่า เฮ้ย แบบนี้มันใช้ไม่ได้จริงหรอก คนเรามันต้องมีความอยากสิ ถึงจะพัฒนา
ใช่ครับ เกิดวิวาทะทางปัญญาครั้งใหญ่ในสังคมไทยยุคนั้นเลย โดยเฉพาะการโต้เถียงกันระหว่างท่านพุทธทาสกับปัญญาชนคนสำคัญอย่างมรวคึกฤทธิ์ปราโมช
อ๋อค่ะ
คือทางฝั่งท่านคึกฤทธิ์ซึ่งมองโลกในเชิงสัจนิยม ก็จะแย้งว่าจิตว่างเนี่ยมันเป็นอุดมคติที่สูงเกินไปสำหรับคนธรรมดา และมันผิดธรรมชาติ
ก็ฟังดูมีเหตุผลนะคะ ว่าคนเรามันก็ต้องมีความอยากเป็นแรงผลักดันบ้าง
ใช่ครับ ท่านมองว่ามนุษย์ยังต้องการกิเลสหรือตัณหา เป็นแรงผลักดันในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ถ้าสอนให้ทุกคนทำจิตว่างกันหมด สังคมอาจจะเฉยชาไม่พัฒนา
แล้วท่านพุทธทาสโต้กลับว่ายังไงคะ
ท่านโต้กลับในมุมของธรรมนิยมว่า ตรงกันข้ามเลย ยิ่งเป็นคนธรรมดาที่มีภาระรุงรังนี่แหละ ยิ่งจำเป็นต้องรู้จักใช้จิตว่าง
อ๋อ
ไม่อย่างนั้นชีวิตจะเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานจากการแบกความยึดมั่นถือมั่น ท่านยืนยันว่าจิตว่างไม่ใช่การหนีโลก แต่เป็นเทคนิคในการอยู่ในโลกอย่างฉลาดและไม่ทุกข์ครับ
นอกจากกับท่านคึกฤทธิ์แล้วมีข้อวิจารณ์จากสายอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีครับ มีจากสายอนุรักษ์นิยม แล้วก็สายพระอภิธรรมด้วย
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการตีความที่ต่างจากเดิมมาก ๆ หรือเปล่าคะ
หลักๆ เลยครับ ประเด็นแรกคือมองว่าท่าน ตีความตทังคนิพพาน หรือนิพพานชิมลองกว้างเกินไป จนอาจทำให้คนสับสนระหว่างความสงบสุขทางจิตวิทยาทั่วๆไป กับสภาวะนิพพานที่เป็นโลกุตรธรรมจริง ๆ
ค่ะ
2. คือวิจารณ์ท่าทีของท่านที่ดูเหมือนจะไม่ให้ความสำคัญกับพระอภิธรรม
อืม
และสุดท้าย ฝ่ายจารีตก็ยังคงเน้นย้ำความสำคัญของนิพพานหลังความตาย ว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดที่แท้จริง และเกรงว่าการที่ท่านพุทธทาสเน้นแต่ผลในปัจจุบัน อาจจะทำให้คนเข้าใจเป้าหมายของศาสนาคลาดเคลื่อนไป
พอมาถึงยุคปัจจุบันที่โลกเราเต็มไปด้วยความเครียด ภาวะหมดไฟ หรือความวิตกกังวล แนวคิดของท่านพุทธทาสที่พูดมาทั้งหมดนี้ มันยังดูร่วมสมัยอยู่ไหมคะ
น่าทึ่งมากครับว่ามันไม่เพียงแค่ร่วมสมัย แต่มันสอดคล้องกับหลักจิตบำบัดสมัยใหม่ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย
ยังไงคะ มันไปตรงกับหลักการอะไรในยุคนี้เหรอคะ
แนวคิดเรื่องจิตว่างและการรู้เท่าทันว่าตัวกู เป็นแค่ความคิดปรุงแต่งที่สร้างทุกข์ขึ้นมา มันคือหลักการเดียวกับ Cognitive Behavioral Therapy หรือ CBT เลยครับ
โอ้โห
ที่นักจิตวิทยาใช้ช่วยผู้ป่วยโรคซึมเศร้าให้สามารถถอยออกมามองความคิดลบของตัวเองได้ โดยไม่จมลงไปกับมัน
คือล้ำมาก่อนกาลเลยนะคะเนี่ย แล้วนิพพานชิมลองล่ะคะ
นิพพานชิมลองก็คือหัวใจของสิ่งที่เรารู้จักกันดีในชื่อ Mindfulness Based Stress Reduction หรือ MBSR นั่นเองครับ
อ๋อ โปรแกรมลดความเครียดด้วยการเจริญสติ
ใช่ครับ ที่โด่งดังไปทั่วโลก มันคือการฝึกให้เรามีช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนทางจิตใจ นี่คือเหตุผลที่คำสอนของท่านมันเป็นสากลมาก ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไร เพราะมันพูดถึงกลไกการทำงานของจิตใจมนุษย์ที่ทุกคนมีเหมือนกัน
ฟังมาทั้งหมดแล้วพอจะสรุปได้ว่า การรื้อสร้างความหมายของนิพพานที่นี่เดี๋ยวนี้ของท่านพุทธทาสก็คือการดึงพุทธศาสนากลับมาทำหน้าที่ที่สำคัญที่สุด
ครับ
นั่นคือการเป็นเครื่องมือดับทุกข์ในชีวิตประจำวันของผู้คนทำให้ศาสนาไม่ใช่เรื่องของการสวดอ้อนวอนหรือรอคอยความสุขในอนาคตอีกต่อไป
ใช่ครับ ถ้าจะให้รวบตึงทั้งหมดที่เราคุยกันมา ผมว่าหัวใจของมันที่เราควรถือกลับไปใช้ได้เลย มีอยู่ 4 อย่าง
ค่ะ
1. นิพพานคือความเย็นที่เราสัมผัสได้ทันที ไม่ต้องรอหลังความตาย 2. จิตว่างจากตัวกูของกู คือเครื่องมือสำคัญที่สุดในการตัดวงจรทุกข์
ค่ะ
3. การทำงานและทุกกิจกรรมในชีวิตคือสนามฝึกปฏิบัติธรรมที่ดีที่สุด และ 4. ธรรมะเป็นของทุกคนไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวัด มันคือประชาธิปไตยทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง
เป็นมรดกทางความคิดที่เป็นทั้งยาสำหรับปัจเจกบุคคลในการเยียวยาจิตใจที่วุ่นวาย และในขณะเดียวกันก็เป็นเหมือนพิมพ์เขียวสำหรับสังคมสันติภาพด้วย
และสิ่งที่ท่านย้ำอยู่เสมอคือ ท่านไม่เคยขอให้ใครเชื่อในสิ่งที่ท่านพูด แต่ท่านท้าทายให้ทุกคนเอาไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง
อืม
เหมือนกับพุทธพจน์ที่ท่านยกมาบ่อยๆว่า เอหิปัสสิโก ซึ่งแปลว่า ท่านจงมาดูเองเถิด
ซึ่งก็คงต้องทิ้งท้ายเป็นคำถามให้เราทุกคนกลับไปสำรวจชีวิตของตัวเองกันต่อนะคะ
ครับ
ว่าในแต่ละวันที่มันวุ่นวายของเรา มีนิพพานชิมลอง หรือช่วงเวลาแห่งความเย็นและความว่าง ที่ถูกมองข้ามไปซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง
ที่เราอาจจะมองข้ามไป
ใช่ค่ะ และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเริ่มหันมาสังเกต และสร้างช่วงเวลาเหล่านั้นให้เกิดขึ้นบ่อยขึ้นในชีวิตของเราเอง